สวัสดีครับผม วันนี้ เราจะพามาคัดเพศ บักฮุ่งนะครับ หรือมะละกอครับ ต้นหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งเราจะปลูกไว้ สามต้นเพื่อไว้เลือก เพื่อไว้คัดเพศครับ เพื่อจะเอาต้นที่มันเป็นบักฮุ่งยาว หรือว่า ต้นที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับเอาไว้ นี่คือดุมนี่ จะมีสามต้น ต้นนี้ต้นใหญ่นี่จะเป็นดอก ตัวเมียครับนี่ ดอกตัวเมีย มันจะอ้วนๆนะครับ และต้นนี้ต้นรองลงมา จะเป็นดอก สมบูรณ์เพศนะครับ ดอกเป็นบักฮุ่งยาว เงามันที่จะจอย เราก็ต้อง ทำใจแม่นว่าต้นบักฮุ่ง ตัวนี้มันเป็นบักฮุ่งป้อมเริ่มกลม มันต้นใหญ่กว่าเราก็ต้องตัดต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ ที่ เหลือบักฮุ่งยาวไว้ <coughs> เพราะว่า ราคามันเคิงต่อเคิงนะครับ ราคาบักฮุ่งยาวเขาก็ซื้อแพงกว่าฮุ่งป้อมเขาก็ซื้อถูกกว่า <coughs> เราก็ต้องทำใจตัดถิ่มนะครับนี่นี่ต้นนี้ ต้องตัดถิ่ม นี่ครับ ตัดออกไปเลย ครับผม นี่นะครับ เราต้องเลือกไว้แต่บักฮุ่งยาว ปลูกไว้สามต้นก็เพื่อการเลือกนี่แหละครับ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ